ดีฉันจะนอน
เพื่อนดี เพื่อนแย่ แล้วไงล่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนค่ะวันนี้นะคะบัวก็มีคลิปสนุกๆให้เพื่อนได้ชมกันนะคะนั่นก็คือเพื่อนดีกับเพื่อนแย่เพื่อนๆมีเพื่อนๆนิสัยยังไงกันบ้างคะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่ามันแตกต่างกันยังไงบางคนก็อาจจะรู้แล้วใช่ไหมคะแต่ก่อนที่จะชมนะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะแล้วก็มีแฟนเพจ Fun Family และแล้วก็มีแฟนเพจ3ยายเถานะคะ3ยายเถาในที่นี้ก็หมายถึงยายบัวยายไหมยายหม่อน มันจะเป็นเพจที่เกี่ยวกับ พี่น้อง3คนนะคะแล้วก็บัวก็มีเฟซส่วนตัวด้วยนะคะก็คือเฟซใยบัว Fun Family และก็บัวก็มี YouTube ด้วย YouTube ของน้าแนนก็คือโคโค่แนนนะคะส่วน YouTube ของพ่อแบทนะคะก็คือ BAT Tube ส่วน YouTube ของบัวที่สลับช่องของเด็กตูเลยนะคะก็คือ ช่อง ใยบัวฟันแฟมแล้วเราก็มีช่อง Fun Family 2 นะคะอ๋อแล้วยังไม่จบนะคะอันนี้จะเป็นช่องของเด็กเรานั่นก็คือช่องใยไหมชวนเล่นนั่นเองค่ะและบัวคิดว่าอีกสักประมาณหลายหลายปีประมาณ 2-3 ปีนี้ก็อาจจะมีช่องใหม่ของน้องใยหม่อนนะคะเราจะให้ครอบครัวของเรากลายเป็นตระกูลยูทูบเบอร์ไปเลยค่ะแต่ถ้ากด subscribe เรียบร้อยแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ
ฮะ วันนี้ยังไม่มีใครมาอีกเหรอ ไม่เป็นไร ตั้นเธอทำการบ้านมายัง
เราลืมทำมา เรานั่งไหนเนี่ย
เฮ้ย เธอนั่งมาเป็นเดือนแล้วนะยังจำที่นั่งตัวเองไม่ได้อีกเหรอ
ใช่
Watch
อ๋อนึกออกแล้ว
Watch ไตตันถ้าเธอยังไม่ทำการบ้านอ่ะเธอก็รีบทำนะเดี๋ยวครูบัวมาด่า
เออก็ได้ก็ได้
เพื่อนดี
เมื่อเจอกัน
อ้าวแพมมาโรงเรียนแล้วเหรอเรายังไม่เห็นเลย แล้วเธอทำการบ้านมาแล้วยังล่ะวันเนี้ย
อ๋อ เสร็จแล้ว แล้ววันนี้เธอเป็นไงบ้าง สบายดีไหม
ก็สบายนะสดชื่นมากเลยตื่นเช้ามาโรงเรียนก็สบายมาคนแรกเลยเรา
โหขี้โมขี้โมเราก็มาพร้อมเธอ
เออพูดผิดพูดผิด
เออน่ะ ก็มาพร้อมกันไม่ต้องเถียงกันหรอก
แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าเรามาพร้อมกับไตตันเพื่อนแย่
เมื่อเจอกัน
ว้าว สวัสดีคนสวย
เชอะขอบใจที่ชม
อ้าวพายเธอมาแล้วเหรอ
ถ้าไม่มาจะเห็นฉันเหรอ
ฉันก็แค่สงสัยปกติเธอมาช้านี่แต่วันนี้เธอมาเร็วแปลกๆ
แล้วไงฉันจะมาเร็วจะมาช้าก็เรื่องของฉันไง
เพื่อนดี
ทำการบ้าน
การบ้านข้อนี้มันทำยังไงเนี่ย พีช เธอทำการบ้านข้อนี้เสร็จยังอะ
ข้อนี้เหรอเราเสร็จแล้ว
เธอช่วยสอนเราหน่อยสิเราไม่เข้าใจอะ
โหเรื่องง่ายๆแค่นี้เราสอนให้มาเดี๋ยวเราสอนให้
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เพื่อนแย่
ทำการบ้าน
เอ๊ะสองคนนั้นทำอะไรกันอะ หรือว่าทำการบ้านเฮ้ยเรายังไม่ได้ทำการบ้านเลยนี่หว่าพีทขอลอกการบ้านหน่อยสิ
ฮะลอกการบ้านเหรอเราสอนให้ดีกว่าไหมเธอจะได้เข้าใจด้วย
ไม่เอาอ่ะขอลอกเลย
จะลอกของเราเหรอเออเอาก็ได้เอาที่ตามใจ เพื่อนดี
ยืมของ
ฮะระบายสีดีกว่า
อ้าวเราลืมเอาสีมาเหรอเนี่ยขอยืมพี่ดีกว่า พีช
อะไรเหรอ
เราขอยืมสีได้ไหมอ่ะ
ได้สินี่สีมีเยอะแยะเลยตั้ง36สีแน่
ขอบใจนะเพื่อนแย่
ยืมของ
เฮ้ยลืมระบายสีนี่ว่าระบายสีส่งครูดีกว่า เธอ สีเพิ่งซื้อใหม่ไม่อยากใช้เลย
เสียดายอ่ะเดี๋ยวมันจะหมดไว
ขอพีชดีกว่าพีชขอยืมสีหน่อยสิ
อะไรนะยืมสีเราเหรอ
ใช่ขอยืมสีหน่อยนะ
เราลืมเอามาน่ะ
แหมโกหกอ่ะตั้งอยู่บนโต๊ะยังจะมาโกหกอีก
เฮ้ยลืมเก็บ อ่ะยืมก็ยืมไปเลย คืนเราด้วยนะถ้าไม่ครบ36สีเธอจ่ายมาเลย5 บาท
เฮ้ยเสร็จแล้ว
เฮ้ยนานแล้วนะเนี่ยทำไมพายยังไม่คืนสีเนาะพายเธอระบายสีเสร็จยังเราจะใช้สีต่อน่ะ
อ่ะเสร็จแล้วขอบคุณนะ
เฮ้ยสีหายพายจะขโมยสีเราไปเหรอ
ไม่ได้ขโมยเราไม่ได้ขโม ยเมื่อกี้ไตตันก็ยืมสี แต่ว่าไม่รู้แหละว่ามันทำหายหรือเปล่าอ่ะ
ไตตันเธอยืมสีแล้วเหรอ
อะไร เราเล่นจรวดอยู่เธอไม่เห็นเหรอ เราเล่นจรวดอยู่ เราจะอยากระบายสีทำไม เราไม่อยากระบายสีหรอก
มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย อยากนั่งกับเราเหรอ
อืมใช่เราอยากนั่งกับเธออะ <laughs> เดี๋ยวเราต้องแอบดูใต้โต๊ะว่ามีของเราหรือเปล่า นั่นมันสีของเรานี่พายนี่ไงเธอเอาสีของเราไปเราจับได้แล้ว
เราไม่ได้เอาไปเราแค่ลืมคืนเธอเฉยๆ
แล้วเธอก็มีสีของตัวเอง แล้วทำไมเธอไม่ใช้
ก็เราไม่อยากใช้นี่หนาเปลืองสีเดี๋ยวสีเราก็หมดอีก
เธอนี่นิสัยแย่จริงๆเลยเห็นแก่ตัว เพื่อนดี
ทำงานกลุ่ม
ทุกคน นี่การบ้านครูบอกให้แบ่งกลุ่มทำรายงาน งั้นก็แบ่งกลุ่มกันเลยพวกเรา ไปทำเลย
ฮะงานกลุ่มเหรอ
งั้นแบ่งกลุ่มเลยก็แล้วกัน
แพรเธอมาอยู่กลุ่มเราไหม
ได้สิ
เย้ เสร็จแล้ว
เพื่อนแย่
ทำงานกลุ่ม
เอ้า แล้วเราต้องทำงานกลุ่มคู่กับใครเนี่ย พีช เธอมีกลุ่มยัง
มีแล้วเราทำคู่กับแพรแล้วก็เราก็ทำเสร็จแล้วด้วย
ฮะ เสร็จแล้วเหรอ เราต้องคู่กับพายเหรอเนี่ย พายเนี่ยขี้เกียจทำการบ้านจะตาย งานนี้เราต้องทำคนเดียวแน่ๆเลย แต่ไหนๆก็ต้องเอาพายเข้ากลุ่มอยู่ดีอะ พาย
อะไรจะจีบเหรอ
ไม่ใช่แต่เย็นๆฟังเราก่อน เราแค่จะถามว่าเธอมีกลุ่มหรือยัง เราจะชวนเธอมาทำงานกลุ่ม
อ๋อ ยังอ่ะ
งั้นเธอต้องอยู่กลุ่มเดียวกับเราแล้วแหละ เพราะว่าในห้องเนี้ยเขามีกลุ่มกันหมดแล้ว
ฮะ ฉันเนี่ยนะต้องอยู่กับเดียวกับเธอ ให้ตายเถอะโรบิน
โรบินไหน เราไม่ใช่โรบิน เธอจำเนื้อหาไหม
ไม่
คำนำไหม
ไม่
สารบัญไหม
ไม่
งั้นเธอหาภาพประกอบก็ได้อะ
ไม่
ไม่ต้องทำอะไรสักอย่างเลยฉันทำเอง
ดีฉันจะนอน
เพื่อนดี
เวลาเครียด
เฮ้ย เจอกันแตก ไม่นะแจกันของคุณครูครูต้องถ่ายแน่เลยอะไม่ดีเนี่ย มันแตกละเอียดเลย
พีชเป็นอะไรเหรอ
แพรเราเครียดมากเลยอะแพรแต่ถ้าเราเล่าเธอเธออย่าไปเล่าให้ใครฟังนะ
เออได้สิ เธอแค่อะไรเหรอ เธอเล่าให้เราฟังด้วยนะ
นี่ไงเราทำแจกันของครูแตก
โอ้ใช่นั่นมันแจกันบนโต๊ะครูนี่นา
เออใช่ดิแล้วก็ต้องถูกด่าแน่เลยครูต้องทำโทษเราแน่
ไม่เป็นไรใจเย็นๆก่อนพีชเพื่อนแย่
เวลาเครียด
พีชพีช
อ้าวเหรอ
เธอทำแจกันของครูแตกเหรอ
ใช่แต่เราไม่ได้ตั้งใจนะเนี่ยเรากำลังจะไปบอกคุณครูอยู่ว่าเราเป็นคนทำเอง
จริงเหรอ แต่ละว่านะเธออย่าไปบอกครูเลยถ้าเธอบอกครูอะครูต้องด่าเธอแน่ๆเลย
ฮะ
แล้วพอครูด่าเธอนะครูก็ต้องหักคะแนนเธอ
จริงเหรอ
ใช่สิ
ใช่สิ แล้วพอครูหักคะแนนใช่ไหมครูก็ต้องเรียกผู้ปกครองครูเธอก็ต้องโดน เธอก็ต้องเข้าห้องปกครอง3 2 1เริ่ม
ใช่แล้วพอครูหักคะแนนเธอใช่ปะเธอก็ต้องเข้าห้องปกครองโดนเรียกผู้ปกครองเลยนะพีช
เฮ้ยไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเลยอ่ะ
พอเธอโดนเรียกผู้ปกครองใช่ไหมแม่เธอก็จะรู้แล้วแม่เธอก็จะดู
เฮ้ยเราไม่อยากให้แม่รู้อ่ะ
สมน้ำหน้าที่เชื่อเรา
ฮ่าพายชอบทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่เลย
เพื่อนดี
เมื่อเพื่อนประสบความสำเร็จ
ไป มาดูส่งผลสอบกันนะ
เฮ้ยประกาศผลสอบ ไปดูดีกว่า เฮ้ยที่หนึ่งคือพีชเหรอ
เย้ได้ที่หนึ่งแล้ว
พีชเธอเก่งจังเลยดีใจด้วยนะแต่ทีหลังเธอติวให้เราบ้างสิเราอยากได้คะแนนดีเหมือน
แต่เธอก็เก่งเหมือนกันนะเธอได้ที่สองนี่ไง
เพื่อนแย่
เมื่อเพื่อนประสบความสำเร็จ
นี่พวกเธอถ้าฉันเอาจริงแหละนะพีชอะคงไม่ได้ที่หนึ่งหรอก
เหรอเธอได้ที่หกหรือว่าที่สุดท้าย
เธออะก็แค่ฟุกเฉยๆคอยดูแหละเทอมหน้าฉันเอาจริงก็แล้วกัน
จ้าแม่คนเก่ง
เพื่อนดี
พูดคุยกัน
นี่แพรเธอว่าคุณครูใยบัวเป็นยังไงบ้าง
ก็ปกติดีนี่
แต่เราว่าคุณครูบัวน่ารักนะ
ใช่ใช่แล้วก็คิดแบบนั้นแหละพีชแต่อย่างหนึ่งนะคุณครูบัวใจดีมากเลยสอนอะไรก็เข้าใจ
ใช่เราชอบเรียนภาษาอังกฤษกับครูบัวมากเลยแหละเดี๋ยวนี้ก็ถึงคาบครูบัวแล้ว
เพื่อนแย่
พูดคุยกัน
เออพายเธอว่าคุณครูบัวเป็นยังไงบ้าง
ครูบัวเหรอ แกออกจากแอปจะตายแล้วแบบวิชาภาษาอังกฤษอะนะเรายังพูดเก่งกว่าครูบัวอีกแต่เราอะไม่อยากจะพูดไงแล้วว่าครูแกออกจะกระเดะกระเดะหน่อยนะส่วนเรื่องการแต่งตัวแต่งตัวได้เฉยเฉยเรายังแต่งตัวสวยกว่าอีก
อย่างนั้นเหรอแต่ทำไมเธอสอบได้ที่สุดท้ายล่ะ
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันยังไม่เอาจริงถ้าอยากให้ฉันอะลองพูดภาษาอังกฤษกับครูบัวคอยดูแหละฉันอะสาดครูบัวชิดซ้ายเลย
เฮ้ยขี้โม้จังเลยชอบว่าคนอื่นแย่ตัวเองแย่กว่าเขาอีก
เพื่อนดี
เมื่อเพื่อนถูกรังแก
บ้านทรายทอง
นั่นพีทนี่หว่ายืมตังค์ระบัดเดียวยังไม่คืนเลย ต้องไปจัดการแล้ว
จริงเปล่าชัด
พีทยืมเงินแล้วทำไมไม่เอาคืน
เฮ้ยแล้วเรายืมตอนไหน
ก็บาทหนึ่งไงที่เธอยืมเราไป
โหแค่บาทเดียวไม่ต้องมาทำอะไรเรารุนแรงขนาดนี้ก็ได้ เฮ้ยหยุดเลยหยุดทะเลาะกันได้แล้วหยุดอย่าทำอะไรพีทนะ เพื่อนแย่
เมื่อเพื่อนถูกรังแก
เรามาเล่นอะไรกันดีอะปิงปองแช่ไหม
โอเคได้เลย
หนึ่งสองสามปิงปองแช่ปิงปองแตะแตะ
สอง
เฮ้ยนั่นพีนี่หว่า ต้องไปทวงตังค์แล้วยังไม่คืนเราเลย
ปิงปองแชะปิงปองแตะแตะปิงปองแชะปิงปองพัวเพียปิงปองแชะปิงปองแตะแตะปิงปองแชะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ทำไมยังไม่คืนตังค์เรา
ตอนไหนอะไตตันเรายืมตังค์เธอตอนไหนไตตัน
ก็เมื่อวานไงเธอยืมตังค์เราไป1 บาท
อ๋อเราจำได้แล้วเราลืมเราไม่ได้ตั้งใจจะโกงเธอนะ
ฮะทะเลาะกันเหรอน่ากลัวจังเลยไม่ยุ่งดีกว่า
เพื่อนดี
เมื่อเพื่อนโดนครูดุ นักเรียน คำนี้แปลว่าอะไรคะ ไม่มีใครตอบกันเลยเนี่ยมางั้นครูสุ่มเรียกชื่อนะพีชตอบมา คำนี้แปลว่าอะไร
ตอบสิพีทตอบเลยพีท
เราไม่รู้อ่ะครูเคยสอนนะแมวเหรองั้นเราตอบเลยนะ
ยกมือเลย
แมวค่ะ
ฮะ แมวเหรอ
ไม่เป็นไรนะพีช เดี๋ยววันหลังเธอก็ตั้งใจท่องคำศัพท์นะ
เพื่อนแย่
เมื่อเพื่อนโดนครูดุ อะ แล้วคำนี้ แปลว่าไง อะพีชแล้วคำนี้แปลว่าไง
น่าจะเป็นสุนัขค่ะ
ใช่ที่ไหนเล่า โหพีทคำง่ายๆขนาดเนี้ยครูสอนทำไมเธอไม่จำนี่ง่ายมากเลยนะเนี่ย
เพื่อนดี
เมื่อเห็นเพื่อนทำความผิดงั้นมาเรียนคำศัพท์คำอื่นก่อนนะคะเด็กๆโอเคไหมคะคำต่อไปนะคะก็คือคำว่า bug นะคะ แปลว่าแมลงต่อไปก็จะเป็น bird นะคะ
น่าเบื่อจังเลยวิชานี้
ต่อไปนะคะ ก็จะแปล
โดดเรียนดีกว่า
rat ค่ะ
นั่นไตตันจะไปไหนน่ะหรือว่าโดดเรียนแน่เลยเห็นออกไปแล้วอะ ทำไงดีอะไตตันโดดเรียนถ้าเราบอกครูไตตันก็โกรธเราอีกสิแต่ถ้าไม่บอกครูอะไตตันจะโดดเรียนแบบนี้อีกอะเราไม่อยากให้เพื่อนทำเรื่องไม่ดีเลยยังไงก็ต้องบอกครูเลยเนาะครูคะ
อะไรแพร
ครูคะคือ
อ้าวมึงอะไรแพรพูดสิ
ไตตันโดดเรียนค่ะ
ไตตันโดดเรียนเหรอ ขอบใจมากที่บอกครูเดี๋ยวครูจัดการเอง
เพื่อนแย่
เมื่อเห็นเพื่อนทำความผิด
วิชานี้น่าเบื่อน่าเบื่อ โดดเรียนดีกว่า
เฮ้ย ไตตันโดดเรียนนี่หว่า โอ้ที่จริงมันก็น่าโดดอยู่แล้วแหละเรียนวิชานี้น่าเบื่อจะตายงั้นเราโดดเรียนได้ดีกว่า
เพื่อนดี
ของหาย
เฮ้ย มันไส้พีจังเลย คราวก่อนก็สอบได้ที่หนึ่ง อ๋อ แอบขโมยกระเป๋าพีดีกว่า เรียบร้อย เฮ้ยเลิกเรียนแล้ว กลับบ้านดีกว่า
ไปกลับบ้านกัน
กระเป๋าหายไปไหน ไม่ พีท เรากลับบ้านก่อนนะ
เฮ้ยนี่มันกระเป๋าเธอขอบคุณนะ
เพื่อนแย่
ของหาย
เฮ้ย มันไส้พีจังเลย คราวก่อนก็สอบได้ที่หนึ่ง อ๋อ แอบขโมยกระเป๋าพีดีกว่า เรียบร้อย เฮ้ย แย่เลิกเรียนแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
กลับบ้านดีกว่า
ไปกลับบ้านกัน
เอากลับทุกคนกระเป๋าเราหายอ้าวพายไททันไม่ช่วยเราเหรอ
เดี๋ยวช่วย จะบอกพีชดีไหมนะว่าพายเอาไปซ่อนพีชเรารู้แล้วแหละว่ากระเป๋าเธออยู่ไหนอะ
ฮะจริงเหรออยู่ไหนเหรอ
กระเป๋าเธอไม่ได้หายไปไหนหรอกแต่มีคนเอาไปแอบไว้
ไตตันเห็นเหรอไตตันรู้ได้ไงเนี่ย
กระเป๋าเธออยู่หลังประตูนู้น
อะแต่เธอรู้ได้ไงอะ
ก็พายเอาไปซ่อนไง
เฮ้ยเราไม่ได้ซ่อนนะพาทำไมต้องทำอย่างนี้ทำไมเธอแกล้งเพื่อนอะ
เพื่อนดี
เมื่อต้องการความช่วยเหลือ
ไปกลับบ้านกัน
ไป โอ้ย
เฮ้ยแพ้เป็นไรไหม
เฮ้ยแพ้เราขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเล่นกันเราเข้าใจเราเล่นกันเฉยๆ
งั้นมาเดี๋ยวเราช่วย
ขอบใจมากนะทุกคนเฮ้ยจะช่วยไหมเยอะแยะน้ำเน่าน่าเบื่อ เพื่อนแย่
เมื่อต้องการความช่วยเหลือ
เราว่านะอย่าช่วยพายดีกว่าเพราะว่าพายไม่เคยช่วยพวกเราเลย
เออใช่ชอบแกล้งคนอื่นอยู่เรื่อยเลยเป็นเพื่อนที่นิสัยแย่มากๆเลย
ใช่แถมวันนั้นยังเอากระเป๋าเราไปแอบอีก
เพื่อนดี เพื่อนแย่ แล้วไงล่ะ
ทุกคนคะไม่ว่าจะมีเพื่อนดีเพื่อนแย่แต่ทุกๆคนก็คือเพื่อนของเราใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะทำตัวดีกับเขานะคะและถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ Fun Family แล้วก็ แฟนเพจ3ยายเถานะคะแล้วก็โบก็มีอีกช่องหนึ่งค่ะก็คือช่องใยบัวฟันแฟมกับ Fun Family 2แล้วก็ช่องของน้าแนนโคโค่แนนแล้วก็ช่องของน้องใยไหมนะคะชื่อว่าใยไหมชวนเล่นและก็ช่องของพ่อแบทที่กำลังจะตามมาเร็วๆนี้ก็คือช่อง BAT Tube นะคะอย่าลืมไปกดติดตาม follow ให้หมดเลยนะคะ และไว้เจอกันค่ะบ๊ายบาย